สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปของแต้มรวม สาม ตัวบนหวยรัฐบาลงวดวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ที่ออกไปเมื่อไม่นานนี้นะครับ พอดีเพิ่งหาสูตรเจอนะครับ สูตรนี้เข้าอีกสูตรหนึ่งนะครับ แต้มรวม สาม ตัวบน งวดที่ผ่านมานะครับ ออก สอง ห้า แปด แล้วก็สองตัวล่าง แปด สาม นะครับ แต้มรวม สาม ตัวบนก็คือ สองบวกห้าบวกแปด นะครับ แปดบวกสองได้สิบก็คือ ศูนย์ ศูนย์บวกห้าได้ห้านะครับ ห้าตัวนี้ก็คือเข้ากับสูตรที่ที่เคยลงไปก็คือนี่นะครับ หนึ่ง สอง ห้า หก เจ็ด ที่ชนกับอีกสูตรหนึ่งคือ สอง กับ ห้า ชนกันเลขห้ากับเลขสอง เลขห้าเข้านะครับ ก็ถือว่าสูตรนี้เป็นสูตรที่ที่แม่นอีกสูตรหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นสูตรเก่านะครับ ถ้าใครคิดเลขแต้มรวมก็เซฟไว้ดูนะครับ แล้วก็เอาไว้คิดงวดต่อไป โดยที่ไม่ต้องรอผมก็ได้นะครับ เอาไว้ เอาไว้ดูว่ามันจะมีชนกับสูตรตัวเองหรือเปล่า หรือว่าชนกับอาจารย์ท่านไหนหรือไม่นะครับ ก็เอามาให้ชมเพียงเท่านี้นะครับ สูตรก็ใช้แค่หลักสิบนะครับ บวกด้วยหก ก็ไม่ยากนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ